สวัสดีครับ มาพบกับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนนะครับ คลิปนี้ผมจะเสนอเรื่องราวของชาวปีนักษัตรกุนดูดวงช่วง 29 มกราคม ถึง 26 กุมภาพันธ์ 68 มาดูกันสิครับว่าโดยช่วงตรุษจีนถึง 26 กุมภาพันธ์นี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างในมุมของงานเงิน ความรัก ดาวเด่น และเรื่องต่างๆที่น่าสนใจรับชมรับฟังได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงคือเรื่องของตัวตนของชาวกุน คุณมีความเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณอยู่ในตัวเอง คุณชอบทั้งเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องของแนวนิยาย หนังสือแนวแบบอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับ หรือตัวคุณเนี่ยอาจจะชอบฝึกสมาธินะครับ เพื่อสื่อถึงสิ่งแปลกๆก็เป็นได้นะครับ และคุณมักจะ มีอุดมคติในการใช้ชีวิตสูงมากๆ ชอบที่จะเปิดเผยตรงไปไม่ค่อยเกรงกลัวใครนะครับ และบางครั้งเนี่ยคุณก็ เป็นประเภทแบบมีทั้งมุมดีและมุมเลวอยู่ในตัว อยู่ในร่างเดียวกัน และคุณจะทำอะไรแล้วแต่เนี่ยคุณมักจะได้รับผลดีนะครับด้วยความสุขุมรอบคอบของตัวเองนะครับ และรวมถึงนะครับ หากคุณช่วยเหลือคนรอบข้างหรือคนอื่นเนี่ย คุณช่วยไปเนี่ยก็ไม่ค่อยจะได้รับอะไรตอบแทนกลับมานั่นเองประมาณนี้ มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของจิตใจ จิตใจของคุณนั้นต้องพึงระวังเรื่องของความซุ่มซ่าม ความงมงายหรือติดหลงไหลในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย ง่ายมากๆ ซึ่งหากคุณทำกิจกรรมใดๆก็ตามทีเนี่ยเช่นเรื่องของการฝึกจิตเนี่ยหรือเสพติดนวนิยายซีรีส์ต่างๆเนี่ยคุณมักจะทำมันอย่างหัวปักหัวปั๊มไม่ค่อยจะยอมหลับยอมนอนได้โดยง่าย และไม่ค่อยจะวางมืออีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะหากใช้ดีคุณควรจะพักผ่อนให้เพียงพอและเบาๆหน่อยกับพฤติกรรมเสพติดสิ่งเหล่านี้อีกด้วยนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการงานกันบ้าง คุณมักจะมีสไตล์ในการทำงานแบบ มีหลักการเจ้าแผนการนะครับ มีการวางแผนในการทำเรียกได้ว่าคิดแล้วเนี่ยจึงจะปฏิบัติและลงมือทำนั่นเองนะครับ คุณมีความเป็นหัวการค้า มีความรอบคอบ มีความเจ้าระเบียบ มีความรับผิดชอบสูงทีเดียวนะครับ และมีความสามารถในการจัดการรวมถึงมักจะฉลาดทันคน เชื่อมั่นในแนวความคิดของตัวเองสูงนะครับ แต่ทว่าบางครั้งเนี่ยอารมณ์ในการทำงานเนี่ยก็มีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนง่ายเช่นกัน และด้วยการที่คุณเป็นคนที่ใจคอกว้างขวางมีความ friendly สูงนะครับหากจะโกรธใครก็โกรธแบบเดียวประดาวนะครับ มันจึงทำให้คุณนั้นมักจะเป็นที่รัก กับเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดีนะครับ หรือจะเจรจากับใครก็แล้วแต่เนี่ยคนเหล่านั้นมักจะเกรงใจคุณนะครับ เพราะว่าคุณมีความเอื้อเฟื้อสูงนะครับ บางครั้งคุณก็ชอบที่จะซื้อของมาฝากหรือ เวลาที่มีเรื่อง happy หรือมีความสุขอะไรมากๆเนี่ยคุณก็มักจะอยากแบ่งปันความสุขให้กับคนรอบข้างรวมถึงเพื่อนร่วมงานอีกด้วยนั่นเอง งานที่คุณมักจะทำได้ดีในช่วงนี้ก็คืองานที่ต้องทำปุ๊บปั๊บปัจจุบันทันด่วนนะครับแบบเคสฉุกเฉินนะครับตามเนื้องานที่หัวหน้าคุณหรือผู้บังคับบัญชาของคุณสั่งคุณมาอีกด้วยนั่นเอง หรืองานที่เกี่ยวเรื่องของต่างประเทศเรื่องของการคุมค่าใช้จ่ายต่างๆการถือเงินความรับผิดชอบในการดีลงานรับผิดชอบในเรื่องของกับคู่ค้ารายย่อยๆอยู่บ่อยๆนะครับฉะนั้นแม้ว่าจะมีปัญหาจุกจิกจู้จี้เยอะนะครับแต่คุณก็สามารถที่จะผ่านพ้นมันไปได้นั่นเองนะครับแล้วการงานในความปรารถนาของชาวกุนคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้งานที่คุณดีลกับหุ้นส่วนต่างๆเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยดี หรือผลประโยชน์ด้านมรดกตกทอดของคุณหรือของ ครอบครัวของคุณนั้นให้ได้รับประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้อีกด้วยนั่นเองมาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการเงินกันบ้าง ชาวกุนมักจะทำได้ดีนะครับในการหาเงินจากเรื่องของการเก็บค่าคุ้มครองค่าลิขสิทธิ์ เงินจาก ธุรกิจเสี่ยงโชคต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อเครื่องรางของขลัง เรื่องของการมู หาเงินจากความเชื่อในจิตวิญญาณในแบบของตัวคุณเองนั่นเองนะครับรวมถึงหาเงินจากงานราชการหาเงินจากรัฐวิสาหกิจใหญ่ๆหรือหาเงินจากการใช้เทคโนโลยีนะครับบวกกับหัวในเรื่องของศิลปะ บวกกับการลดทอนการเพิ่มและการประนีประนอมนะครับเมื่อคุณต้องดีลงานกับตัวแทนจำหน่ายอื่นๆหรือดีลงานกับพ่อค้าแม่ค้าหรือดีลงานกับนายหน้าต่างๆได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนั่นเอง ซึ่งการเงินของชาวกุนนั้นนะครับมักจะมีรายได้มาจากหลายช่องทางด้วยกันมันจึงทำให้ชาวกุนไปต่อได้ในเรื่องเงินนั่นเอง แล้วการเงินในความปรารถนาของชาวกุนคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอย่าให้เงินของคุณทุกบาททุกสตางค์เนี่ยที่คุณใช้จ่ายไปหมุนเวียนไปกับตัวแทนจำหน่ายต่างๆหมุนเวียนไปกับคู่ค้าหุ้นส่วนของคุณนั้นนะครับเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยคุณคาดคิดว่านะครับสิ่งเหล่านั้นนะครับมันจะทำให้คุณสร้างมิตรภาพและความสัมพันธ์อันดีนะครับกับคนเหล่านั้นเนี่ยกับผู้ค้าเหล่านั้นเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับได้อย่างยาวนานนะครับอันส่งผลบวกต่อการเงินของคุณในอนาคตตราบนานเท่านานนั่นเอง เรียกได้ว่าหากน้ำใจเล็กน้อยเนี่ยมันทำให้การประสานงานต่างๆหรือการดีลงานต่างๆหรือการหาเงินต่างๆเนี่ยมันราบรื่นคุณก็มองว่าคุ้มนะครับคุณอยากให้มันเป็นไปในทิศทางที่มันบวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสมกับการที่คุณใจดีที่ช่วยเหลือคนเหล่านั้นด้วยความเต็มใจนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวกุน คนชาวกุนนั้นนะครับมักจะมีเสน่ห์ในตัวเอง ออกแนวเจ้าชู้บ้างแต่พองาม และด้วยการที่คุณมักจะรู้ทันชาวบ้านชาวช่อง หรือรู้ทันคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะครับด้วยการที่ชาวกุนมักจะมีคราบของความเป็นนักบุญ และคราบของความเป็นนักเลง อยู่ในตัวเองด้วยมันจึงทำให้เนี่ยชาวกุนเนี่ยเข้าใจในการใช้จิตวิทยานะครับในการคบคนหรือในการคบหาคนเนี่ยว่าคุณจะทำอย่างไรเนี่ยเพื่อซื้อใจคนรอบข้างได้ดี และความรักของชาวหมูนั้นมักจะเป็นแบบว่า รักกันแบบเงียบๆหรือความรักกับชาวต่างชาติต่างภาษาแบบนานๆเจอกันทีนะครับด้วยระยะทางหรือด้วยภารกิจความรับผิดชอบนั่นเองรวมถึงในบางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสำหรับความรักของพวกคุณนั่นเอง แล้วความรักความสัมพันธ์ในแบบไหนล่ะครับที่ชาวหมูชาวกุนต้องการคำตอบก็คือ คุณอยากให้คนรักของคุณนั้นศรัทธาในความเชื่อแบบเดียวกันกับคุณชอบในสิ่งลี้ลับลึกลับแบบคุณเพื่อจะได้คุยกันรู้เรื่องมากยิ่งขึ้นและเข้าใจในการใช้ชีวิตในการอยู่ร่วมกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองมาดูในมุมถัดไปในเรื่องของภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณพวกเขามักจะมองชาวกุนว่า คุณเป็นพวกที่คมในฝักสามารถใช้คำพูดแล้วเป็นที่นิยมชมชอบของคนทั่วไป ได้ดี มีหัวการค้าและมีหัวในการสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นแล้วชาวกุนจึงถูกมองในแง่บวกนั่นเองมาดูในมุมถัดไปในเรื่องของโอกาสโชคลาภของชาวกุน สิ่งดีๆของคุณมักจะเกิดจากการที่คุณ ไม่ถือเนื้อถือตัวไม่เจ้ายศไม่เจ้าอย่างลงมือปฏิบัติธรรมจริงช่างสังเกตมีหัวในการประนีประนอมสูงและชอบในเรื่องของเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ต่างๆสิ่งลี้ลับต่างๆและมีความสมัยใหม่คิดการไกลกว่าคนอื่นและที่สำคัญก็คือมีความซื่อสัตย์ต่ออาชีพที่คุณทำและสามารถที่จะถือเงินหรือไว้ใจเรื่องเงินกับตัวชาวกุนได้เป็นอย่างดีนั่นเอง สิ่งเหล่านี้นะครับมันจะทำให้ความแปลกในเรื่องของ ตัวคุณนั้นส่งผลบวกต่อตัวคุณนั่นเองมาดูในมุมถัดไปในเรื่องของดาวเด่นดาวเด่นสำหรับชาวหมูก็คือเลข 3 และเลข 6 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวปีนักษัตรกุนดูดวงช่วงตรุษจีนถึง 26 กุมภาพันธ์ 68 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ